วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ดรัมมันนะ ใต้จากออสโลนิดหน่อยนะครับ นี่เอ่อ import ของ บี วาย ดี กับ Maxus นะ อันนี้เป็น อาร์ เอส เอ B นะครับ B แปลว่ารถนะ แล้วก็เอ่อผมเพิ่งจะเอาเอ่อ Maxus ที เก้าสิบ มาคืนนะครับ แล้วก็เอ่อผมก็จะทำวิดีโออีกพิเศษอีกอย่างนะครับ คือตอนเราขับ หนึ่งพัน กิโลเมตรเอ่อกับ Atto สามนะครับ เราคันนั้นอ่ะมันมีไฟ พิเศษที่มันบล็อก เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะ air vent ช่องลมเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็บางคนเขาก็หาว่า L E D bar นั่นน่ะมันทำมันบล็อกมันทำให้แบตเตอรี่ overheat นะ แล้วผมก็อยากจะ test ดู แล้วคราวนี้อ่ะเราได้ยืมอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ไม่มี L E D bar นะเนี่ยมันจะ อีกคันหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่นี่นะ มันบล็อกอันนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะ มันเป็น linear laser หก นะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมัน มันทำให้มันแย่ลงหรือว่ายังไงนะครับ ผมก็อยากจะรู้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ เอ่อเราได้สเปคดูแล้วนะ ผมได้ผมได้สั่งว่าขอ request ว่าเอ่อ ขอยืมที่มันไม่มี L E D bar แล้วก็ เอ่อขอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เขาก็ขับไปจนลงลงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ช่วงนี้นะครับมันจะหนาวในข้างนอกนะกลางคืนนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นนะผมก็ request ว่า ขอจอดรถในใน ในโชว์รูมนะครับ ใช่เขาก็จอดในนั้นนะครับ แล้วในนั้นนะมันเป็น ยี่สิบ องศา หรือว่าไม่รู้เท่าไหร่นะ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เป็น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ดีนะครับ ถ้าจอดข้างนอกมันอาจจะเป็นประมาณ สิบ องศา ผมต้องการให้มันอุ่นนิดหน่อย เราจะแล้วก็เราจะขับ แล้วก็เราจะ heat แบตเตอรี่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะ test ดูตอนเราชาร์จว่ามันจะ overheat ไหม หรือว่ายังไงนะครับ โอเค เราเริ่มขับแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับไปทางใต้นิดหน่อยก่อนนะ แล้วก็ค่อยยูเทิร์นแล้วก็กลับไปทางเหนือ แล้วก็ชาร์จเนาะ รถนะครับ แต่ว่าเนี่ย ผมเพิ่งจะ test เอ่อ Maxus อี ที เก้าสิบ นะครับ <laughs> Pickup Truck Atto สามนี่มันสบายกว่าตั้งเยอะเลยนะครับ มี Auto Steer มี Adaptive Cruise Control เบาะสบายดี ช่วงล่างสบายกว่า โอ้โห แล้วก็มี เบสในนี้นะครับ โอเคอ้า เอ้ยโอเคตอนนี้เรากำลังจะอุ่นแบตเตอรี่ แค่ขับไปอย่างนี้มันก็เริ่มอุ่นนิดหน่อย แต่ว่าอืมเราน่าจะโยโย่ให้มันอุ่นกว่านี้แล้วมั้ง แล้วก็โยโย่ที่ผมพูดถึงนั่นมันคืออะไรนะครับ อ่ามันเป็นวิธีที่จะ heat up แบตเตอรี่นะครับทำให้แบตเตอรี่มันอุ่นเร็วนะครับ อ่าโดยเฉพาะถ้ามันไม่มี preheating ก่อนไปถึง fast charger หรือว่าถ้ามันไม่มีแบตเตอรี่ heat นะครับ ก็วิธีก็คือ เราจะเร่งเต็มเนี่ยอย่างนี้นะครับ มันก็จะมี power output สูงนะ แล้วก็แล้วก็เบา แต่ว่าถ้าเราไม่แตะเบรกนะครับ มันก็จะเป็น regen นิดหน่อย ถ้าเราแตะเบรกมันจะมี blending brake มันจะแรงกว่านี้นะครับเนี่ย แล้วก็เราก็เร่งอีกทีหนึ่ง เร่งเต็มเลย โอเค แล้วก็ดูอุณหภูมินะครับ มันจะขึ้นเร็วนะ ผมสังเกตนะว่า Atto สามนี่อุณหภูมิมันขึ้นเร็วนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมี internal resistance สูงนะในแบตเตอรี่นี่นะ นะ เร่งเต็ม แล้วก็แตะเบรกนิดหน่อย มันจะได้ regen แรงหน่อย ผมว่าผมจะอุ่นแบตเตอรี่ถึงสัก สามสิบสี่ องศา เพราะว่าที่ผมเคยสังเกตตอนเรากำลังขับธรรมดานะคือมันจะ มันจะเป็นประมาณ สามสิบสี่แต่มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ บางทีเกือบจะ สี่สิบ องศาและ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบแปด องศา ไม่รู้ที่เมืองไทยนี่มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เกิน สี่สิบมั้งคราวหน้าถ้าผมไปเมืองไทยผมน่าจะยืม Atto สาม แล้วก็ใช้ Car Scanner แล้วก็เช็คดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ย <laughs> โยโย่แป๊บเดียวนะ สามสิบเอ็ด องศานะครับ อีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็ต้องขับไปที่ fast charge นะครับ ฮะ สามสิบสองก็เหรอโอ้ อุ่นเว้ยฮะ คันนี้อ่ะ <laughs> เรามาถึง fast charge แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะเรามี สิบหกเปอร์เซ็นต์เราคงไม่ต้อง deep discharge ไปถึง สิบ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์หรอก แค่ สิบหก มันก็น่าจะพอแล้วนะ ผมได้อุ่นแบตเตอรี่นิดหน่อยให้มันเป็น สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด โอเค สามสิบหก องศานะครับ ก็น่าจะพอนะครับ โอเค เดี๋ยวเสียบชาร์จแล้วก็ดูนะมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้เรารับ แปดสิบหก กิโลวัตต์นะครับ เกือบ สองร้อย แอมป์แล้วนะ แล้วก็อุณหภูมินี่มันก็จะเริ่มขึ้นนะครับ โอเค นี่แบตเตอรี่ สี่สิบ องศานะครับ เมื่อกี้นี่ สามสิบเก้า องศา มันก็เริ่ม cool แบตเตอรี่นะครับ มันจะมีข้อมูลขึ้นมานี่นะ รูปภาษาไทยมันเขียนอะไรแต่ว่านี่มันจะเขียนว่า เนี่ยเอ่อ the intelligent temperature control system of power battery is working <laughs> ก็เอ่อไม่รู้มันแปลยังไงเนี่ยจากภาษาจีน แต่ว่ามันแปลว่า active cooling กำลัง work นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี่นะ มันเริ่มเอ่อสัก เอ่อ สักแปดโมงห้าสิบหกนะครับ สักสองนาทีก่อนนะมันเริ่ม cool นะ แล้วผมก็จะ ลองนับดูนะว่ามันจะต้องใช้เวลากี่นาทีกว่า cooling มันจะไปถึงแบบแรงสุดนะครับ โอเค สี่สิบห้า องศานะครับ แบตเตอรี่มันกำลังจะ rapid gate นะ แต่ว่าตอนนี้นะเวลาผ่านไปสัก เอ่อแปดนาทีนะ หลังจาก cooling เริ่มนะครับ แล้วผมก็ยังไม่ได้ยินว่ามัน เป่าแรงนะ อืม ไม่รู้ต้องรอนานแค่ไหนเนี่ย อ๋ออ๋อสี่สิบหก องศาแล้วนะครับ อ๋อ อีกไม่นานแล้วจะ rapid gate นะครับ อ๋อ เมื่อกี้นี่ สี่สิบหก องศานะครับ แล้วมันก็ลดความเร็วนะ อ่า แล้วตอนนี้เราก็จะรอว่ามันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่ามันจะ cool down ถึง สี่สิบสี่ องศา แล้วก็เราจะรับ แปดสิบห้า กิโลวัตต์อีกทีนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็มันก็ยังไม่ออกจาก Rapid Gauge นะ สี่สิบห้า องศานะครับ เราต้องการให้มันเป็น สี่สิบสี่ องศานะครับอืมเดี๋ยวไปเช็คข้างนอกก่อน อ๋อ โอเค เพิ่งจะออกจาก Rapid Gauge นะครับ อ๋อแปดสิบแปดกิโลวัตต์เออแปดสิบแปดอ๋อแปดสิบแปดเลยเดี๋ยวเช็ค เราเช็คอันนี้ก่อนนะครับ thermal camera เป็นยังไงเนี่ยข้างนอกนะ อืม เนี่ย air vents มันดูเหมือนกับว่ามันจะเย็นกว่านิดหน่อย เพราะว่ามันมีลมผ่านนะครับ ถ้าเทียบกับที่อื่นนะครับ แล้วก็ ล้อนี่มันก็ร้อนเพราะว่าเราเพิ่งจะขับรถ แต่ว่าไม่รู้นะเอ่อ มันอาจจะเอาความร้อนออกมาทางนี้ หรือว่าที่ไหนไม่รู้นะ อ๋อโอเคแป๊บเดียวนะ ตอนนี้ก็ <laughs> กลายเป็น สี่สิบหก องศา แล้วก็ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์นะครับ อ่าก็แปลว่า test นี้นะมันโชว์ว่า ถ้าเรามี L E D bar ใน grille ข้างหน้านะครับ มันก็ไม่ต่างกันนะ มันไม่มันไม่ใช่ทำให้แบตเตอรี่มัน overheat เร็วกว่าปกตินะครับ ก็เอ่อคันนี้นี่ ยังไงมันก็ rapid gauge นะครับ เออแต่ผมรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อย cool เร็ว มันไม่ค่อย cool แรงเหมือนที่มันน่าจะทำได้นะครับเออผมจำได้ตอนเราขับอีกคันหนึ่งที่ หนึ่งพันกิโลเมตรนะมันมันจะเสียงดังกว่านี้นะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า อันเนี้ย intelligent temperature control มันอาจจะเช็คดูว่า เอ้ยรถมัน cool ช้าไปนะ อีกคันหนึ่ง แล้วมันก็จะเร่ง cooling power มากขึ้นมากขึ้น แต่ว่าคันนี้อ่ะเหมือนกับว่ามันรู้สึกว่า เอ้ย มันมัน cooling power มันก็เรียกว่า cooling rate มันมันปกติ มันช้าเหมือนปกติ <laughs> มันก็ไม่เร่งให้มันเออ cool แรงกว่านี้นะ ไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็ยัง overheat นะ ก็แปลว่ารถคันนี้มันอาจจะสามารถที่จะ cool เร็วกว่านี้ได้ แต่ว่ามันไม่ทำ เออโอเค เฮ้ออันนี้แปลกนะครับ เราไม่ได้เร็วกว่านี้นะ มันมันไม่ cool down จนถึง สี่สิบสี่ มันอยู่ที่ สี่สิบห้า ตลอดนะครับ เอ่อตอนเราขับ หนึ่งพัน กิโลเมตร มันก็ยัง cool down ได้นะ เพราะมัน cool แรงกว่านี้อ่ะ เออเอ้ยหรือว่าจนถึงเอ่อตอนช่วงเช้ากลางวัน อันนั้นก็เหมือนกันนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันก็ไม่ cool จนถึง สี่สิบสี่ องศาแล้วอ่ะเอ่อเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิข้างนอกมันสูงไปมั้ง มันเป็นสัก สิบห้า องศาข้างนอกอ่ะ มันก็ cool down มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เรากลับมาที่ร้านนะครับ แล้วก็จาก fast charge มาที่นี่นะ ขับมาสัก สิบห้า นาที แล้วแบตเตอรี่มันก็มีโอกาส cool down นะ สามสิบหก องศานะ แต่ว่าตอนเราขับมานี่นะ เราก็เปิดแอร์ ยี่สิบเอ็ด องศา ก็ผมก็กะว่าเอ่อ เอ ซี unit ที่มัน cool เอ่อรถนะ มันก็ช่วย cool แบตเตอรี่นั่นนะ เพราะฉะนั้นมันก็แบตเตอรี่ก็ cool เร็วนะนะ แต่ว่าโอเค ที่จริงเกี่ยวกับ overheat นะ เนี่ยข้างๆเนี่ยเป็น BYD Han Han ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ตอนผม test ชาร์จเนี่ยมันก็ overheat ตอน <laughs> อุณหภูมิเป็น สี่สิบหก องศาเหมือนกันเปี๊ยบเลยนะครับเพียงแต่ว่า Han มันมีแบตเตอรี่ใหญ่กว่านี้นิดหน่อยนะ แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่า Tongue เป็นยังไงเนี่ย Tongue ผมก็เคย test นะ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มี โอ บี ดี adapter ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะนั่นนะก็ ถ้าใช้ดีน่าจะ test test ซ้ำอีกแต่ว่า ไม่รู้มันน่าสนใจไหม จะ test รถจีนนะแล้วน่าจะ test อย่างอื่นนะ <laughs> Bonus material ตอนนี้เราอยู่ใน Leaf นะครับ <laughs> ทริปมันยังไม่จบนะครับ เราจะต้องขับกลับไปบ้านก่อนนะ แล้วก็ ร้านที่นี่เขาก็บริการดีนะ เขาช่วยชาร์จรถชาร์จ Leaf ให้เรานะครับ <laughs> เนี่ยแบตเตอรี่นะมันมี สิบสองจุดเจ็ด กิโลวัตต์ hour นะครับ แล้วก็เราต้องขับ ห้าสิบหก กิโลเมตรกลับไปบ้าน ก็แปลว่าถ้าเราไม่ใช้เกิน สองร้อย วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร เราก็จะไปถึงบ้านได้นะ โอ้โอเค แล้วมันตลกหน่อยเพราะว่า พนักงานที่นี่นะที่เขาชาร์จรถให้เรานะครับ เขาได้กุญแจรถแล้ว แล้วเขาก็ถามผมว่า รถนี่มันมันมันลุหรือว่ายังไง <laughs> เพราะว่าหรือว่ามันมันมันโอเคไหมเพราะว่าตอนเขาชาร์จกิโลเมตรมันโชว์ต่ำนะเขาไม่รู้ว่ามันชาร์จเต็มไหมผมก็บอกว่าอันนี้เต็มแล้วนะครับแปดสิบกิโลเมตรเต็มแล้วนะครับ <laughs> Welcome to Leaf <laughs> แล้วก็เนี่ยข้างนอกนะครับสิบห้าองศานะใช่ Atto สามมันก็จะ overheat นะตอนสิบห้าองศานะครับ โอเคคันนี้มันก็ Rapid Gate เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคนละแบบนะเออโอเคอ่ะปิกบ้านปิกบ้าน เนี่ยเขากำลังสร้างตึกใหม่แล้วก็มีกระจกนะครับ ถ้าเราซูมเข้าไป นะ ฮะ ฮะ nice nice indeed เออเลิศดีนะ <laughs> เออโอ้ยกระจกจะหมดกระจกหมดแล้ว เออ เออทำยังไงดีเนี่ย รถตู้มันแช่เลนนะ ผมจะขับเร็วกว่านี้ ที่นี่เอาที่จริงมันเขาไม่ค่อยเข้มงวดหรอกถ้าเรา แซงขวาทางข้างขวาเลนขวานั่นแหละ หรือว่า มันก็ผิดกฎหมาย คนนอร์เวย์ก็ชอบแช่เลน เออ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 ผมต้อง regen ผมต้อง regen โอเคโอเคได้ได้ได้อยู่ เรามาถึงออสโลนะครับตอนนี้เราเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนก็อาจจะคิดว่าอ๋อมีปั่นแล้วแล้วนะเออแต่ว่าเรามี สองจุดเจ็ด กิโลวัตต์ hour แล้วแปลว่าเราใช้สัก สองจุดห้า หรือว่า ไม่รู้ไหน สองจุดสอง มั้ง จากนี้อ่ะ สอง <laughs> แล้วก็แบตเตอรี่ใกล้จะหมด ในจอนี่มันมันบอกว่าเหลือเจ็ดกิโลเมตรนะแล้วมันกำลังกระพริบนะครับ <laughs> แบตเตอรี่ต่ำแล้วแบตเตอรี่ต่ำต้องชาร์จแล้วนะครับอีกไม่นานนะ เออ ชีวิตกับ Leaf เป็นอย่างนี้นะโอ้ ขับไปได้แค่เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบกิโลเมตรเนอะ แล้วก็แบตจะหมดแล้ว <laughs> เอ เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เนี่ย โอ้โห Nio อี แอล เจ็ด โอ้เซ็กซี่ โอเค แล้วก็เราเหลือ สองจุดหก กิโลวัตต์ hour อ่าหรือว่าไม่รู้ประมาณ สอง กิโลวัตต์ hour แล้วก็ในจอมันก็โชว์อย่างนี้นะ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ เอ่อ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เรามาถึงบ้านนะครับ แต่ว่าโอเค สรุปแล้วนะเอ่อเกี่ยวกับ Atto สามนะครับ ผมก็ได้ test ดูนะว่าถ้าเราเอา L E D bar อะไรมาใส่ใน grill นะครับ มันก็ไม่จะทำให้มันเป็นอะไรนะ มันก็ยังจะ overheat เหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะครับ <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เอาก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ